ก็สำหรับในคลิปนี้นะฮะจะพาไปดูวิธีการอัปเกรด Blade of Chaos ให้เป็นขั้น Max นะครับเนื่องจากว่าหลังจากที่เราเล่นเรื่องจบเนี่ย Blade of Chaos จะไปตันแค่เลเวล4นะครับทำให้เราไม่สามารถปลดล็อกสกิลชุดสุดท้ายได้นะฮะซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่ต้องใช้อัปเกรด Blade of Chaos มันจะชื่อว่า Chaos Flame นั่นเองซึ่งหลังจากเราเล่นเนื้อเรื่องจบเนี่ยมันให้มาแค่3เม็ดนะครับสำหรับ Blade of Chaos เนี่ยตอนเราได้มามันจะเป็นเลเวล1เลยนะฮะฉะนั้นในส่วนของการอัปเกรดให้เป็นเลเวล2อ่ะChaos Flame ชิ้นแรกเราจะเจอตอนเนื้อเรื่องที่ไปควักหัวใจผู้ดูแลสะพานแห่งกรรมนะฮะอันนี้คือเม็ดแรกนะครับเม็ดต่อมาครับจะเป็นเนื้อเรื่องตอนที่เราไปหารูนดำที่ห้องลับของเทียฮะเราจะเจอกับเจ้าโทน้ำแข็งแล้วก็โทไฟนะครับไอตัวที่ drop ก็คือโทน้ำแข็งนะฮะที่ชื่อว่า Grendel of the Frost นั่นเองครับ และชิ้นต่อมานะครับจะเป็นเนื้อเรื่องตอนที่เราต้องออกจาก Hel พร้อมกับเอเทรียสนะครับเราจะเจอกับ monster ที่ชื่อว่าทาวเลอร์นะฮะก็หลังจากเราฆ่าตัวนี้เสร็จเราจะไปเจอฉากที่บ a ลเดอร์คุยกับวิญญาณของแม่นะครับ นี่ก็คือชิ้นสุดท้ายที่เกมให้มานะฮะ ฉะนั้นมันจะมีอีกเม็ดหนึ่งที่ขาดไปครับเม็ดที่ขาดจะอยู่ที่วอลครีที่ชื่อว่ากอนดูนะครับซึ่งอยู่ที่มูสเปลไฮม์ครับ การขึ้นไปหาเธอก็ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะเพื่อผ่านการทดสอบต่างๆของมูสเปลไฮม์ครับเราจะได้สิ่งที่เรียกว่า Regi Inferno of Muspelheim นะครับเจ้าสิ่งนี้นะฮะเราจะต้องกลับเอามาครับใช้มันที่ร้านของบล็อกก็ได้ซีดีก็ได้ครับเพื่อซื้อ Chaos Flame นั่นเองฮะ ทีนี้เราก็จะได้ Chaos Flame เม็ดสุดท้ายที่เราหาอยู่ใช่ไหมครับเพียงเท่านี้เราก็จะสามารถอัปเกรด Blade of Chaos ให้เป็นเลเวล5ครับรวมไปถึงจะปลดล็อกสกิลชุดสุดท้ายนั่นเองฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปอัปเกรดสกิลให้ดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับสกิลชุดสุดท้าย คือผมพยายามจะอธิบายสกิลด้วยความเร็วนะครับอาจจะไม่ขอเว่นเวอร์มากนะฮะ มาดูกันเลยฮะสำหรับสกิลชุดสุดท้ายนะครับ สกิลแรกฮะเป็นการเพิ่มท่าการกด R1 นะฮะของท่าการโจมตีพิเศษพูดง่ายๆคือเวลาฟันไปทีนึงเนี่ย ค้างไว้สักครึ่งวิฮะแล้วกด R1 มันจะมีท่านี้ครับต่อมาก็กด R2 ฮะก็จะเป็นท่านี้ครับ ตีหนักตีเบาก็ได้ฮะค้างไว้สักครึ่งวิแล้วกด R2 ฮะอันนี้ก็จะเป็น R2 แล้วทำให้แรงขึ้นนะครับเพราะว่าจะเกิด damage ที่เรียกว่า burn นะฮะหรือว่าไฟเผานั่นเอง อันนี้เป็นการเพิ่ม strength 10 หน่วยแบบถาวรนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีเลยต่อมาเป็นการเพิ่มค่า luck ถาวร10 หน่วยนะครับ แล้วก็สกิลสุดท้ายฮะเป็นการเพิ่ม runic ถาวร10 หน่วยครับ runic ก็คือจะใช้สกิลจาก rune แรงขึ้นนะฮะไอ้ rune หนัก rune เบานั่นแหละนะครับเพียงเท่านี้นะฮะ Blade of Chaos ของเราก็จะหน้าตาสวยงามนะครับเป็นขั้น5นะครับ สวยใสเงาวับเลยทีเดียวนะฮะหวังว่าคนที่เล่นอยู่ก็จะรู้วิธีอัปเกรดแล้วนะครับส่วนใครที่ไม่มีเกมก็เรียกกันว่าดูเพลินๆแล้วกันเพราะคลิปมันสั้นมากเลยนะครับเอาไว้ไงเดี๋ยวเราเจอกันต่อในคลิปต่อไปแล้วกันครับขอบคุณที่ตามรับชมฮะแล้วพบกันสวัสดีครับบายครับ